สวัสดีค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ ที่สวนแปลงนี้นะคะทำเลดีๆค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ ราคาเพียงไร่ละ 690,000 บาทเท่านั้นนะคะ แปลงนี้มีเนื้อที่ 3 ไร่ 2 งาน 59 ตารางวาค่ะ เหมาะสำหรับการทำบ้านสวนเลยทีเดียวนะคะ ที่ดินอยู่ในเขตของชุมชนด้านหน้าติดถนนดำค่ะ รอบๆมีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่แออัดไม่เปล่าเปลี่ยวด้วยค่ะ เหมาะสำหรับการสร้างที่พักอาศัยเลยทีเดียว ราคาก็ไม่แพงนะคะทำเป็นบ้านสวนทำเกษตรได้นะคะ มีต้นไม้ใหญ่ๆร่มรื่น ให้ร่มเงาและสร้างบรรยากาศที่ร่มรื่น ดีมากๆเลยค่ะ อยู่ห่างจากมหาวิทยาลัยศิลปากร 5 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากหัวหิน 20 กิโลเมตรค่ะ สาธารณูปโภคแบบครบๆนะคะ อยู่ที่อำเภอชะอำ ตำบลไร่ใหม่พัฒนา จังหวัดเพชรบุรีนะคะ มีพิกัดใส่ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ เจ้าของขายเองเลยทีเดียวนะคะ แปลงนี้ 3 ไร่ 2 งาน 59 ตารางวานะคะ ที่ดินโฉนดครุฑแดง ราคาไร่ละ 690,000 บาท รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อและพิกัดของแปลง แอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ ท่านใดสนใจติดต่อสายตรงเข้าไปได้เลยค่ะ นัดชมพื้นที่จริงด้วยตนเองนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดี สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ